พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงสถานะนะครับ ที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ส่งข้อความมาให้ดูนะครับ แล้วก็ มีคำตอบครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมเนี้ยขึ้นสถานะนี้นะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับผมทุกท่านคงอยากรู้นะครับว่าจะได้เงินวันไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกด subscribe channel ให้ด้วยนะครับผมมาดูครับผมก็สืบเนื่องจากท่านสมาชิกนะครับ ได้ทำรายการนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา 26 นาทีนะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข้อความบอกว่าบัญชีของท่านมีปัญหานะครับ ก็ให้ทำการแก้ไขนะครับ ทีนี้ทางสมาชิกท่านนี้นะครับ ก็ทำการอัปโหลด หรือว่าแก้ไขข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เขาได้โทรสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ เบอร์โทรนะครับ 0211111144 นะครับผมก็พอโทรสอบถามนะครับ ก็ ทางเจ้า หน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลดังนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้า ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ก็วันที่ 22 นี้นะครับ ก็เตรียมรับเงินได้เลยนะครับ 22 นี้ ได้เงินแน่นอนนั่นเองนะครับ ผมก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดคนไหนที่ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ก็เตรียมรับเงินนะครับ วันที่ 22 นี้แน่นอนครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ